สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรสุดาเปงวาลิน ชื่อเล่นน้องพัชชาค่ะ หนูอายุ6 ขวบ วันนี้เราจะมาเล่านิทานกันนะคะ ทำไงดีช่วยคุณเข้ที นามีบุ๊ก กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณเข้คนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ จากนั้นใครก็ไม่รู้มาเคาะประตูที่คุณเข้ เขาพูดว่า เฮ้ย เธอตื่นสายแล้วนะ คุณเข้จึงตกใจ อ้า ฉันตื่นสายแล้วเหรอนี่ รีบไปแต่งตัวดีกว่า ปลิงเชปะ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 เชปะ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  กินข้าวดีกว่า อ้ำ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  คว้ากระเป๋า รีบไปสินะ ฉันรีบคว้ากระเป๋าไปได้ จากนั้นคุณแค่ก็ไปที่รถเมล์ แล้วคุณแค่ก็ต้องไปตามที่รถเมล์ด้วย รอฉันด้วย รอฉัน คงไม่ได้ไปแล้วสิ งั้นก็ไปรอรถเมล์คันใหม่แล้วกัน จากนั้นคุณแค่ก็มองทางซ้าย มองทางขวา ก็เลยดีใจที่รถมาแล้ว อาจิ๊ด รถเมล์น้อยเลี้ยว ไปทางซ้ายเลี้ยวไปทางขวา ช้ากระตึกกระตึก เอ้ย ฮ่ายถึงแล้วสิ ไปซื้อรองเท้าบูทคันใหม่ดีกว่า ฮะ ร้านปิด ไม่เป็นไร ใส่รองเท้าเดิมดีกว่า เดินไปที่สวนสัตว์ จากนั้นพอที่คุณแค่เดินไปที่สวนสัตว์ เขาก็ สะอึก อึก อึก แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังอวยพรให้ คุณแค่น้อยอยู่ จากนั้น มีคุณแรดยื่น ของขวัญให้ นี่ยื่นของขวัญเลยนะ เย้ พอที่รับกล่องมาเสร็จแล้วเขาก็เปิด คุณแค่ตกใจ เพราะว่า กุ๊กกูกุ๊กกูอ้า คุณแค่ก็เลยหายสะอึก เพื่อนๆก็เลย ร้องเพลง Happy Birthday ให้ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย